แจกสูตรสร้างรายได้เดือนละ 180,000 บาททำได้จริงไม่มโน สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะ ไม่ได้เจอหน้ากันนานไหม ก็น่าจะไม่นานนะทุกคนช่วงนี้ผมคึกนะครับ ลง YouTube บ่อยหน่อย แล้วก็เลยเอาเทคนิคดีๆนะครับในการสร้างรายได้จากนายหน้า TikTok โดยการใช้ AI เอามาแจกกับเพื่อนๆทุกคน พี่ๆทุกคนได้ฟังครับ หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินคำว่านายหน้าหรือ Affiliate เนี่ยมันนานแล้วเพราะว่าไอ้ตลาดตัวเนี้ยเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยบูมมากๆเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วครับ ปัจจุบันเนี่ย2ปีผ่านมาเนี่ยอะไรๆก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลย ใครที่เคยลองไปทำนายหน้าแล้ว แต่ก่อนเคยทำได้ดี เดี๋ยวนี้ทำไมยอดตกยอดหาย หรือว่าเคยเข้าไปทำแล้ว แล้วก็เอ้ยทำได้บ้างไม่ได้บ้างทำไม่ได้เลยก็มี วันนี้ครับในปี 2025 ผมจะเอาสูตรตัวที่ผมใช้นะครับมาแจกให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนแบบฟรีๆ ดูกันได้ใน YouTube ไปเลยครับ ซึ่งสูตรทั้งหมดนี้ผมทำมาแล้วนะครับ แล้วก็มันทำได้จริงแบบไม่มโน ก่อนที่เราจะไปฟังกันครับ ก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับ นั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok ครับ Q Money Mentor ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันครับ สูตรที่1นะครับเราจะใช้ AI คิดคอนเทนต์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคิดเองครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็เข้ามาทำตลาดนายหน้า แล้วก็คอนเทนต์ก็ซ้ำไปซ้ำมานะ แล้วเราก็ทำมาจนทุกรูปแบบแล้ว หลายๆคนคิวเชื่อว่าตันครับ หรือบางคนเนี่ยไม่เคยลงมือทำก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปยังไง ฉะนั้นแล้วครับเราให้ AI คิดแทน ก่อนอื่นนะครับผมจะใช้ตัวของ ChatGPT ตัวนี้สามารถใช้งานได้ฟรีทุกคนนะ และคิวเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยลองใช้แล้ว ผมจะให้เขาคิดคำค้นหาเกี่ยวกับสินค้าชาวต่างชาติ USA ครับทำไมผมถึงชอบตัวของชาวต่างชาติเวลาทำรีวิวสินค้า เพราะว่ามีจำนวนคลิปที่มากกว่าครับ ถ้าวันนี้เราดูแค่ของคนไทยเราก็จะดูได้แค่ 70 ล้านคนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราสามารถดูได้ของทั่วโลกเลยเราจะมีเป็นพันๆล้านคนที่เราสามารถทำคลิปวิดีโอแบบเดียวกับเขาได้นั่นเองนะครับผมก็เลยเลือกเป็นของชาว USA นั่นเอง แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือเขาขายสินค้าแค่อย่างเดียวนะแต่เขาสามารถถ่ายเป็นพันคลิปได้ เราก็เลยน่าเอามาทำตาม ซึ่งถ้าเกิดเราใช้เทคนิคนี้ครับบวกกันกับคลิปชาวต่างชาติ เราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Infinity Content หรือว่าคอนเทนต์ที่ไม่ตันเลยนั่นเองนะครับผมนะครับหลังจากที่เราได้มันไว้ในตัวของ TikTok อันนี้สามารถใช้งานกับ TikTok บนมือถือที่เราใช้งานอยู่ได้เลยนะครับผมก็เจอคลิปนี้นะครับผม จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับราวตากผ้าเทคนิคที่2ครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะว่าชาวต่างชาติเขากำลังพูดอะไร หรือว่าวางมุมกล้องแบบไหนนะผมแนะนำเทคนิคนี้เลยครับคัดลอกลิงก์ตัวของคลิปวิดีโอที่เราเจอนะครับแล้วก็ไปวางให้ตัวของ ChatGPT เนี่ยค้นหาครับเวลาเราวางไปเนี่ยให้เราเปิดปุ่มค้นหาที่เป็นรูปหน้าเว็บด้วยนะจะทำให้ ChatGPT เนี่ยเข้าใจลิงก์ที่เราส่งไปนั่นเองนะครับอย่างเช่นลิงก์ที่ผมส่งไปนะครับจากข้อมูลตัวของ TikTok เนี่ยที่ผมส่งไปให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการตากผ้าโดยไม่ใช้เครื่องอบผ้า โดยใช้สิ่งของภายในบ้านอย่างมีประสิทธิภาพอะไรประมาณนี้นะผมก็คือโยนไปให้เขาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลิปของเรานั่นเอง แล้ว step ถัดมาครับผมก็ต่อเลยนะครับ ช่วยทำสคริปต์แบบคลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ ก็ออกมาไปเลยครับ1นะครับ step ที่1นะครับผมบอกว่าเริ่มด้วยเสียงดนตรีเบาๆพร้อมกับมีผ้า ชื้นๆขึ้นและมีบรรยากาศฝนตกหรือไม่มีแดดเห็นไหมก็เป็นสคริปต์นะครับที่ขายสินค้าและ1คลิปเอาไปใช้งานได้เลยหรือว่าเราต้องการนะครับที่จะ เฮ้ยขายตัวเดิมนี่แหละ แต่อยากได้อีกแบบหนึ่งเลยนะครับผมเราก็จะบอกเขาว่าต้องการอีก1สคริปต์ที่ไม่เหมือนกัน นี่ครับเขาก็จัดมาให้แล้วเนาะไม่มีเครื่องอบผ้าไม่มีปัญหามาดูเคล็ดลับการตากผ้าให้แห้งเร็วกันเถอะอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าตัวเดิมแต่เปลี่ยนสคริปต์ใหม่ซึ่งตรงสคริปต์ตรงนี้เราสามารถสั่งเขากี่ครั้งก็ได้ทำให้เรามีแนวทางการทำคอนเทนต์ที่กว้างมากๆนั่นเองนะครับทุกคนเราก็สามารถจัดได้เลยครับว่าฉากที่1ฉากที่2เนี่ยเขาก็เขียนไปหมดเลยอย่างเช่นฉากที่2ครับใช้พัดลมช่วยตากผ้าเห็นไหมฉากที่3ครับใช้ไม้แขวนเสื้ออะไรเงี้ยนะครับผมเราก็สามารถที่จะเอาไปทำคลิปวิดีโอต่อได้เลยนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็ไปถ่ายทำคลิปวิดีโอกันเนาะคิวก็จะจดนะครับสิ่งที่ ChatGPT ให้มาเนี่ยเป็นหัวข้ออย่างเช่นที่เราได้เห็นในสคริปต์ไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมมันจะมีการแบ่งฉากให้เราเรียบร้อยเราก็จดไปในกระดาษอันนี้แล้วแต่ความถนัดเนาะแล้วผมก็จะเอามาทำเป็นสคริปต์ต่ออัดยาวๆไปเลยยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้ครับที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราก็จัดทีเดียวยาวๆแต่เราค่อยๆพูดทีละหัวข้อยกตัวอย่างเช่น1เปิดฉากมาในคลิปนี้นะครับผมจะบอกว่าสินค้า TikTok ที่คุณต้องการ part 1เห็นไหมครับผม step ที่2ครับผมก็จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ทำไมมันถึงน่าใช้น่าสนใจเพราะว่าตัวนี้น้องลิซ่าใช้แล้วมีตัวที่คล้ายคลึงกันในราคาที่ไม่กี่บาทเห็นไหมเราก็สามารถเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับต่อมา step ที่3ผมก็จะบอกว่าตัวนี้มันวัสดุมาจากอะไรนะครับซึ่ง step ที่เราพูดเนี่ยมาจาก ChatGPT ที่ gen ออกมาให้เราหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อเราอัดจนเสร็จปุ๊บวิธีการที่มันอัดแบบนี้นะครับการอัดเป็นท่อนแบบนี้จะทำให้เราตัดต่อคลิปวิดีโอได้ง่ายมากๆทุกคนอันนี้คือคลิปดิบนะครับคลิปดิบตัวนี้นะครับจะมีระยะเวลาประมาณ5นาทีนะครับผมอันนี้คือคลิปที่สมบูรณ์แบบแล้วเนาะจาก5นาทีเหลือแค่56วินาทีเท่านั้นเองนะครับผมคลิปนี้เนี่ย feed เยอะมากๆครับมียอดวิวมากกว่า 31,500 ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการตัดต่อคลิปแบบนี้ก็ง่ายๆเลยนะฮะหลังจากที่เรามีสคริปต์แล้วแล้วก็มีเป็นช็อตแล้วนะครับเราก็ตัดแบบถ้าเกิดภาษาคนตัดต่อจะเรียกว่า jump cut นะแต่เกิดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือตัดแค่ส่วนสำคัญก็พอเพราะว่ามันจะมีการพักบ่อยอ่ะเดี๋ยวคิวลองตัดให้ดูนะครับเราก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า CapCut ก็ได้นะคิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับผมวิธีการตัดอ่ะเดี๋ยวคิวตัดให้ดูสักช็อตหนึ่งแล้วกันมันจะเป็นคำอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นช็อตแยกครับเราก็กดแบ่งฉากเนาะแล้วเราก็ลบส่วนที่ไม่เอานะครับปึ๊บเห็นไหมพอเราพูดจบปุ๊บผมก็กดแล้วกดแบ่งฉากอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนไปเลยนะครับไปจนกว่าจะไปเจอช็อตที่2ที่ผมเข้ามาพูดอ่ะ
ไปเห็นเคสลิซ่าใช้แล้ว
เห็นไหม เราก็ jump cut ตัดส่วนที่ผมไม่ได้พูดเห็นไหมออกนะครับแล้วมันก็จะต่อกันแบบนี้
การ part หนึ่งลิซ่าใช้แล้วมันดูน่าสนใจดีแต่ราคาสูงไปหน่อยอันละหมื่นเลยมันเลยของ คือวันก่อนเห็นเคส
เห็นไหม jump cut ไปครับ jump cut ปึ๊บ อันเนี้ยผม jump cut ไปแบบผมไม่ดูเลยก็ได้เนี่ยปึ๊บอันนี้อาจจะพูดผิดนะครับครั้งสุดท้ายปึ๊บ ปึ๊บอันนี้เห็นไหมเราไปแล้วเราไปปึ๊บเราก็ jump cut เลยนะครับเนี่ยปึ๊บผมมาแล้วผมก็แบ่งฉาก ลบ ยาวครับทีนี้
part หนึ่งคือวันก่อนเห็นเคสน้องลิซ่าใช้แล้วมันสวยดี ก็เลยลองไปซื้อราคาอันละหลักหมื่น ก็เลยไปเจอตัวนี้ขายคืออันละหลักร้อยเท่านั้นเอง3แบงค์แดงมีทอนก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้เลย จะมีเคสด้านบน เคสด้านล่าง แล้วก็ฟิล์มติดกล้องนั่นเอง
เห็นปะนะครับก็สามารถเอาไปทำกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับผมใครที่บอกนายหน้า TikTok ทำยากเอาวิธีนี้ไปใช้ครับทำได้อย่างง่ายแน่นอนครับนะครับหลังจากที่เราตัดต่อคลิปอย่างเรียบร้อยเราก็กดมาโพสต์คลิปใน TikTok ตามปกติแต่สูตรที่4ครับอันนี้สำคัญมากๆนั่นก็คือการทำให้สินค้าของเราติด SEO นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น SEO คืออะไรถ้าเราพูดแบบภาษาชาวบ้านนะครับผมก็คือถ้าสมมุติเขาอยากจะซื้อเคสตัวเนี้ยเขา search เคสตัวเนี้ยก็ต้องเจอหน้าผมเข้าใจปะ ยิ่ง search เยอะก็ยิ่งเจอผมเยอะก็ยิ่งซื้อเยอะมองไหมครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้า search แล้วเจอคลิปเราไม่เจอคลิปคนอื่นถ้าเจอคลิปคนอื่นก็คงไม่ซื้อเราถูกต้องไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการทำให้เราติด SEO ง่ายที่สุดนะครับผมให้ทำวิธีนี้ครับเราก็กดเพิ่มลิงก์สินค้าเข้าไปก่อนเนาะมันจะมีสินค้าแนะนำนะแต่อันนี้มันแพงนะครับผมแต่น่าจะอยู่ในไทยนะให้เราไปเลือกสินค้าที่เราแนบมาอันนี้จะเป็นตัวของต่างชาตินะครับนำเข้ายังดู200นะครับเราคัดลอกชื่อไปเลยนะครับคัดลอกชื่อตรงนี้ไปเลยนะครับจากนั้นเราก็เพิ่มสินค้าในตะกร้าเป็นปกตินั่นเองนะครับแล้วก็วางชื่อลงไปแบบนี้และใส่ชื่อให้เต็มคำอย่างเรียบร้อยเต็มคำหมายความว่าไงหมายความว่าอันนี้เคสโทรศัพท์กันชนอลูมิเนียมเห็นไหมอลูมิเนียมอลอยอย่างเงี้ยอลอยลอยหายเราก็เติมให้เรียบร้อยนะครับผมทำไมผมถึงใช้วิธีนี้นะครับแล้วก็หลายๆคนใช้นะครับนั่นก็คือผมต้องบอกแบบนี้ก่อนครับร้านค้าเนี่ยเขาตั้งชื่อสินค้ามาเพื่อให้ลูกค้าหาเจออยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนนะครับจะดีที่สุดโอเคไหม ต่อมาครับการติดแฮชแท็ก อันนี้คิวจะติดไปแบบเร็วๆก่อนนะครับผมติดแฮชแท็กทำไมเราถึงติดคำว่ารีวิวปังราคาล็อก TikTok Shop Creator TikTok เปิดตี้พาช็อปหรือว่าเป็นตัวของ TikTok ปักตะกร้าเปลี่ยนชีวิตอ่ะมันเกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันเนาะอันนี้ผมกดบันทึกฉบับล่างไปก่อนเราเข้ามาในตะกร้าของเรานะครับให้เรากดคำว่า TikTok Shop Creator Center อันนี้คือสูตรที่5เนาะทุกคนให้เลื่อนลงมาด้านล่างครับมันจะมีคำว่ามีอะไรบ้างในเดือนนี้อ่ะแต่ละคนนะครับหน้านี้จะไม่เหมือนกันอันนี้ของน้องชายคิวขายสายแฟชั่นหรือเพื่อนของคิวขายสาย beauty เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นตัวของคิวนะครับคิวเป็นสายเทคโนโลยีเนาะมันก็จะมีแคมเปญครับ Tech Star ค้นหานักรีวิวอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคนเคยได้ยินคำว่าแฮชแท็กดันยอด feed ดันยอดวิวไหมอันนี้แหละครับเขาไปหาจากไหนเขาไม่ได้นั่งเทียนนะครับผมเขามาหาจากหน้านี้นั่นเองถ้าเราเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเราใช้แฮชแท็กที่เขามีกิจกรรมอยู่จะทำให้คลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีโอกาสมียอด feed มียอดวิวมียอดขายนั่นเองยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับ Tech Star ค้นหานักรีวิวนะครับผมให้ผมเนี่ยทำคลิปวิดีโอพร้อมปักตะกร้าและติดแฮชแท็ก Shop NIT Techstar ค้นหานักรีวิวเห็นไหมครับแค่นี้ครับเราทำทุกองค์ประกอบแล้ว แล้วเราก็โพสต์คลิปวิดีโอไปได้เลยและสูตรต่อมาอันนี้เป็นเคล็ดลับของคิวแล้วมีน้อยคนมากๆที่จะรู้นะครับงั้นคิวขอคนละ1ไลค์1แชร์กับคลิปวิดีโอ YouTube นี้ยิ่งแชร์นะครับคนที่แชร์ก็จะได้บุญนะครับไปให้กับเพื่อนๆที่อยากสร้างรายได้จากนายหน้า TikTok แบบนี้ครับอันนี้เป็นเคล็ดลับของคิวนะครับผมสูตรที่ 5 ถ้าสคริปต์ไหนปังเราสามารถเอาสคริปต์เดิมที่เราให้ AI ทำเนี่ยแต่เราเปลี่ยนชุดเราเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคนถ่ายคุณจะได้ยอดวิวที่ปังเหมือนเดิมครับยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้เนี่ยมียอดวิวมากกว่า 15.9 ล้านวิวนะครับผมกับคลิปนี้ที่มียอดวิวมากกว่า 7.5 ล้านวิวมันคือสคริปต์ตัวเดียวกัน นะครับมันคือสคริปต์ตัวเดียวกันคือบทพูดเนี่ยผมพูดเหมือนเดิมถ้ายกตัวอย่างในคลิปนี้ก็คือสคริปต์ที่ AI เอาให้เรามาแล้วเราลงไปแล้วมียอดวิววิ่งมียอดวิวดีมียอดขายเยอะเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนสถานที่แล้วคุณถ่ายคลิปแบบเดิมได้เลยยอดวิวจะปังเหมือนเดิมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทุกสูตรที่คิวใช้ในการสร้างรายได้เดือนละหลักแสนโดยการทำนายหน้าใน TikTok ปี 2025 ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะติดจรวดนะครับทำวันนี้พรุ่งนี้ยอดปงยอดปังไปเลยหรือว่าใครที่ทำแล้วยังเจอปัญหาทำอยู่คนเดียวงมอยู่คนเดียวครับคิวแนะนำคอร์สตัวนี้เลยครับ AI นายหน้า TikTok เสือนอนกินปี 2025 ซึ่งคอร์สตัวนี้ครับจะรวบรวมทุกเทคนิคของคิวที่ไปทำนายหน้าเอามาให้ทุกคนเรียนแบบ step by step ใครที่ไม่เคยทำหรือใครที่ทำไปแล้วยังงมไปต่อไม่ถูกคิวแนะนำตัวนี้เลยเพราะว่าคอร์สตัวนี้ครับคุณจะสามารถเรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพยังไม่พอนะครับคุณยังมีกลุ่มนะครับที่ให้ปรึกษาแบบ1ต่อ1อีกด้วยก็ไม่ได้ทำนายหน้าคนเดียวครับมีคิวคอยให้ปรึกษาอยู่ตลอดนั่นเองสำหรับใครที่สนใจคอร์สตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับผมและทักไปที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับจากปกติราคาคอร์สนี้นะครับอยู่ที่ 5,990 ครับพิเศษเฉพาะคนที่มาจาก YouTube เท่านั้นแคปหน้านี้ไปได้เลยครับจาก 5,990 เหลือแค่เพียง 2,990 บาทเรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพครับหรือถ้าเกิดใครมีงบจำกัดนะครับแล้วอยากลงเรียนคอร์สตัวนี้ครับคิวก็ได้เปิดเป็นแบบรายเดือนแล้วนะเดือนละแค่เพียง 450 บาทครับคุณก็สามารถเรียนคอร์สตัวนี้ได้เลยยังไม่พอครับรายเดือนตัวนี้เนี่ยคุณจ่ายแล้วนะนอกจากคุณได้เรียนคอร์สนี้นะครับยังได้เรียนอีกมากกว่า 9 คอร์สที่ผมขึ้นให้ดูอยู่เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเรียนได้หมดเลยครับผมซึ่งรายเดือนตัวนี้ไม่ผูกมัดนะครับทุกคนจะจ่ายแค่เพียงเดือนเดียวแล้วก็ไม่จ่ายต่อก็ได้นะแต่ทุกๆ ครั้งนะครับที่คุณจ่าย ต่อเนื่อง 2 เดือนนะครับจะมีคอร์สอัปเดตเข้าไปใหม่ตลอดนั่นเองสำหรับใครนะครับที่มีงบประมาณจำกัดจ่ายเดือนละแค่เพียง 450 บาทเนี่ยก็สามารถเลือกเรียนได้แล้ว วิธีการสมัครนะครับก็สามารถกดสมัครที่ปุ่ม YouTube ตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วเลือกเป็นระดับซูเปอร์นะครับผมเมื่อทุกคนชำระเสร็จนะครับก็สามารถเข้าไปเรียนคอร์สได้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับและอีกแบบหนึ่งครับแบบสุดท้ายสำหรับพี่ๆที่มีงบประมาณ แต่ไม่มีเวลาอยากให้เราเข้าไปทำร้านค้าทำช่อง TikTok แบบเป็นนายหน้าให้คิวเปิดแพ็กเกจดูแลนะครับดูแลช่องสำหรับคนที่สนใจนะครับแต่ไม่มีเวลาทำแพ็กเกจดูแลอาจจะแพงหน่อยครับแต่คุณไม่จำเป็นต้องคิด content เองนะครับไม่จำเป็นต้องทำคลิปวิดีโอเองนะครับผมเราแนบตะกร้าให้เราตัดต่อให้เราคิด content ให้นะครับผมลงไปในช่องให้ใครที่ไม่มีช่อง ผมเอาช่องให้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ะถ้าเกิดพี่ๆอยากจะสร้างรายได้จากช่องทางนี้เพิ่มเติมนะครับคิวแนะนำตัวของดูแลไปแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์ตัวของดูแลนะครับสามารถพิมพ์คำว่า VOC ไปที่ลิงก์ Line แอดด้านล่างได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา เวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม